น้องคนนั้นนี่มันโชคดีจริงๆเลยมันเจอเราซกเล็ก
<laughs> ใช่ครับลูกพี่จูเนียร์ตอนที่ผมเห็นแม่กับลูกเขากอดกันเนี่ย ผมน่ะซาบซึ้งใจจริง ๆ เลยครับ
อุ้ยทำไมแม่เก่งอะมา เออ
โอเคไหมอะ วันนี้เราทำเนื้อผัดกิมจิไหม เธออยากกินนี่
กูบอกมึงตอนไหนวะ
นายรู้ไหม นี่ผีอะไร
ผีโรยงาไง
ไม่สนุกเลยรู้ได้ไงอ่ะ <laughs> อ่ะเลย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  นายแล้วหิวแล้ว
ไปตักให้
เร็ว
เออ
ถ้าผีตัวไหนกำลังเป็นแบบนั้น อีกไม่นานดวงจิตของมันจะแตกดับ ไม่มีทางได้ไปผุดไปเกิดเลยเว้ย
คิดเยอะจัง อยากทำอะไรอ่ะก็ทำไปเถอะ สัจธรรมง่ายๆเลยนะตอนที่เป็นคนเนี่ย ก็บ่นเสียดายยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยตายซะแล้ว แล้วพอเป็นผี แล้วเนี่ย ยังจะทำแบบคนอยู่อีกเหรอ
เอาวะ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ ฉันไม่อยากเสียใจที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นไรมะเนี่ย
กินข้าวกันเถอะเร็ว
มากินข้าวกัน